ขั้นตอนการมาเรียน มีความมั่นใจมาจากไหนไม่รู้ว่า <laughs> ทำเองได้มึงไปกงสุลแล้วก็กลับไปที่เขตแล้วก็ไปกงสุลแล้วก็กลับไปที่เขตค่าเรียนค่ะเพื่อนอะไรที่คิดว่ายากที่สุด
อืมอืม ใช่ใช่ใช่เราต้องไปไปเอาเอกสาร แค่เปิดข้อสอบไปก็อ่านไม่ออก
ร้อยห้าสิบคนอะทุกคนอันนั้นว่าสิโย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 
อืมใช่ใช่ เพื่อนก็บอกว่าที่เราเรียนทั้งหมดอะไม่ได้ใช้
สิ่งที่ไม่ประทับใจอิสระอินภาษาเกาหลีหมดเลย
อืม
สิ่งที่พังที่สุดคือ โอ้โหแคบจริงนะ Hi ทุกคน welcome back to channel ของพิมวานะคะวันนี้ไม่ได้มาคนเดียวมีเพื่อนใหม่มาด้วย ชื่ออะไร
ชื่อแมรี่ค่ะ
ชื่อแมรี่ค่ะอยู่ก็เรียบร้อย พวกเรามาเรียนเกาหลีได้ประมาณสองเดือนแล้วก็เลยจะมาทำรีวิวการมาเรียนภาษาที่เกาหลีนะคะวันนี้ไม่ได้มาไอ้นี่อย่างเดียวมีคืออะไรคะเพื่อนสาธยายนิดนึง
อันนี้คือยุกเวเป็นเนื้อดิบ
yes คือตอนที่อยู่ไทยอะไม่รู้มาก่อนเลยว่ามันมีแบบเป็นเวอร์ชั่นซูชิด้วยอะซึ่งมันปังมากทุกคน
ตอนแรกแบบไม่กล้ากินรู้สึกแบบเนื้อดิบแต่ว่าพอได้ลองแล้วก็เหมือนแซลมอนหวานๆหนึ่งอัน
แล้วเป็นไงคะ ใช่เดี๋ยววันนี้มากินยุเคกันไปด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะมาเมาเมากันไปด้วยเอาเพื่อนมาด้วยเพราะว่าอยากได้มุมมองของอีกคนนึงด้วยอ่ะเออบางทีแบบพูดคนเดียวมันก็แบบมันก็เป็นมุมมองเราคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยมีเพื่อนมาแจมขำๆจ้ะนี่ทุกคน อืมร้านนี้ที่หนึ่งในใจจริงๆอร่อยมากระหว่างกินเข้าหัวข้อแรกกันดีกว่าขั้นตอนการมาเรียน พูดก่อนถ้าเกิดใครไม่อยากวุ่นวายไม่อยากปวดหัวก็คือสามารถจ้างเอเจนซี่ได้แต่ว่ามนุษย์สองคนนี้ก็คือมาด้วยตัวเองนะคะพิมวาคือไม่รู้ทำไมมีความมั่นใจมาจากไหนไม่รู้ว่า <laughs> ทำเองได้มึงทำเองได้มาถึงปุ๊บก็คือแบบถ้าไม่มีเพื่อนๆช่วยไว้ก็คือตุยเย่ไปแล้วนะแต่ว่าแมรี่ทำเองหมดเลยนะแบบผ่านมาได้ด้วยความฉลุย
ก็ไม่เฉลยเท่าไหร่ไปหลายรอบอยู่
step แรกเลยอ่ะมันคือต้องเข้าไปในมหาลัยแล้วสมัครถูกปะ
ใช่แล้วเข้าเข้าเว็บไปสมัครในเว็บมอก่อน
ซึ่งแบบมันเขินกล้องนะปกติมันไม่ได้เงียบขนาดนี้มนุษย์ออกกล้องครั้งแรก step แรกให้ดูก่อนว่าเขาเปิดรอบวันไหนบ้างตอนไหนบ้าง semester ไหนบ้างแล้วก็ดูว่าเราสมัครแบบมันเปิดให้สมัครอะเมื่อไหร่พอเสร็จปุ๊บข้างในเว็บมันจะมีเหมือนแบบว่า
อืม
requirement ให้เฮ้ยอยู่ต้องมีอะไรบ้างซึ่งสามารถเข้าไปดูในเว็บได้นะมาลิงก์เว็บไว้ข้างล่างใน bio description แต่ว่ามันเหมือนจะมีใบการเงินบ้างนะแบบการันตีเงินสามแสน
มัน อ่ะใช่มันไม่ได้สามแสนเป๊ะอ่ะมันต้องแบบแล้วแต่ rate ด้วยอะไรเงี้ย
อืม แล้วก็ transcript ใบจบมหาลัยหรือที่เรียนอะไรอย่างงี้ใบเกิดเยอะมากทุกคนซึ่งเอกสารอะความปวดหัวคือ
จบ ไป แล้วก็ อืม เราต้องเอามันไปแปลหนึ่งแล้วก็เราต้องเอามันไปประทับตา
<gasps> Oh my god
อันเนี้ยคือไม่เข้าใจมากเลยคือเอกสารอะเราก็ขอจากราชการบา
เออ
แต่เราต้องเอาไปให้ราชการประทับอีกครั้งว่ามันเป็นของจริงนะ
ประทับอีกทีนึง ถูกต้องค่ะ
ออกจากราชการนะพอมันเป็นช่วงโควิดการที่จะเข้าไปประทับตาก็ต้องจองคิว
โอ้แต่ความปวดหัวเลยอะคือมันต้องแบบไปกงสุลแล้วก็กลับไปที่เขตแล้วก็ไปกงสุลแล้วก็กลับไปที่เขตแล้วก็เอาไปแปะอีกทีนึง
อืมอืม ใช่ใช่ใช่ เราต้องไปไปเอาเอกสารเสร็จแล้วก็ต้องเอาไปประทับตาที่สถานทูตด้วยเพราะสถานทูตไม่เชื่อว่ามันเป็นจริงไหม
ใช่เออ ใช่คือแบบประทับตาแบบเป็นร้อยรอบได้อะคือแบบวุ่นวายมากทุกคนแต่ว่าถ้าถ้าผ่านประทับตามาได้แล้ว step ต่อไปก็คือพอมหาลัยเขารับเราเข้าแล้วเรียบร้อยมันก็ต้องขอวีซ่าวีซ่าผ่านก็คือบินมาเกาหลีได้เลยจ้า
อ๋อต้องเผื่อตังค่าประทับตาด้วยมัน ชุดหนึ่งประมาณสองร้อยไหมวะแล้วมันมีหลายอัน
แกฉันโดนไปแพงมากของมหาลัยฉันอะขอเอกสารชุดละแบบสองร้อยอะ
ของมอฉันแบบมันไม่เยอะแต่ว่าเวลาไปประทับตาใช่ปะก็ที่กองทุนก็ต้องเสียที่สถานทูตก็ต้องเสีย
อืม เออเกือบเกือบห้าพันบาทอะไรเงี้ยทุกคนก็เตรียมเตรียมเงินค่าประทับตาใดๆไปด้วยมันประมาณนั้นต้องมีเงินในแบงค์สามแสนนะคะเพื่อที่จะการันตีเงินว่าเราสามารถมาเรียนได้โดยไม่ขัดสน
แต่ก็ถ้าถ้าเราไม่มีของเราเองแต่ของของแมรี่เป็นแมรี่เองแต่ว่าถ้าไม่มีของเราเองต้องเป็นแบบของเอกสารผู้ปกครอง
อ๋อเออ
ก็ต้องมีใบที่ยื่นเป็นแบบความสัมพันธ์ของฉันกับคุณพ่อคุณแม่อะไรเงี้ย
อ่าก็แบบสามารถยื่นเป็น transcript เอ้ย transcript พ่อแม่ statement statement พ่อแม่ได้เออแต่ว่าต้องมีแบบใบรับรองใดๆ
อืม แล้วก็เงินสามแสนอ่ะมันจะมีสองอันคือเอกสารที่เราต้องขอขอของมหาลัยอ่ะมันจะเป็นแค่ใบรับรองการเงินซึ่งอีใบรับรองการเงินอ่ะเราแค่แค่มีเงินสามแสนเราก็รับรองได้อยู่ในแบงค์แค่ไม่กี่วันอะไรเงี้ยแต่ว่าเวลาเราไปขอวีซ่าอ่ะเงินสามแสนอ่ะต้องอยู่ไม่ต่ำกว่าหกเดือนใบที่เราต้องไปยื่นวีซ่าเราจะต้องเป็น
อ่า
book bank เป็น book bank
อ่านี่ดีนะยื่นของพ่อไปด้วย
เป็น book bank เป็น book bank อันนี้คือเหมือนแบบไม่แน่ใจว่ามัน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 เขียนไว้หรือว่าหรือเปล่านะแต่เหมือนแบบน่าจะต้องประมาณหกเดือนไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
<laughs> เอออาจจะต้องไปเช็คทีนะคะทุกคนเฮ้ยแซลมอนอร่อยอะวันนี้แซลมอนอร่อยอะเออทุกคนที่นี่เขากินกันแปลกมากอะเขาเขาเอาแซลมอนจิ้มทาท่าซอสกันเว้ย
วันนี้ฉันว่าแบบ
<laughs> แล้วเขากินกับชีส <laughs> งงมากความเลี่ยนอืมแต่อร่อยอยู่ค่าเรียนค่ะเพื่อนค่าเรียน
ล้านแปดประมาณ
เทอมเดียวประมาณห้าหมื่นกว่าบาททุกคนก็อันนั้นคือค่าเรียนนะคะแล้วก็เอ่อถ้าเกิดว่าจะขอวีซ่าแบบมาอยู่ที่เกาหลีได้เลยอะไรเงี้ยจะต้องสมัครสองเทอมก็คือเป็นหกเดือนนะคะค่าใช้จ่ายมันก็จะอยู่ที่ประมาณแสนบาทต่อแบบว่าสองเทอมเนี้ยเราก็จะได้วีซ่าที่จะสามารถทำให้เราอยู่ในเกาหลีได้เลยหกเดือนเข้ามาเสร็จปุ๊บเขาก็จะจับเราสอบใช่ไหมสอบแล้วก็วัดระดับเออว่าแบบว่าเอ้ยทำได้ประมาณไหน
เดี๋ยวนี้ไม่ได้สอบแค่เปิดข้อสอบไปก็อ่านไม่ออก
อืมอ่านไม่รู้เรื่องเลยพิมวาก็เลยไม่สอบค่ะเขาก็จะเอาเข้าไปอยู่ในกลุ่มหนึ่งเลยทุกคนแบบเลเวลหนึ่งเลยนะพิมวากับแมรี่เนี่ยเป็นเพื่อนในคลาสเดียวกันมาพูดเรื่องเพื่อนกันหน่อยดีกว่าไหม
<laughs> อืม
เวลาเรามาเรียนโรงเรียนภาษาความสนุกสำหรับเรานะเรารู้สึกว่ามันได้เจอเพื่อนใหม่เยอะๆจากแบบหลายๆประเทศอะจริงๆเราเพื่อนห้องอื่นนะไปถามมาเหมือนกันเขาจะ
อ๋อ
feel แบบว่าเป็นญี่ปุ่นเป็นจีนอะไรเยอะๆ
เขาจะเอเชียแบบจีนญี่ปุ่น
แต่ว่า
ของเราคือ
พวกเราโชคดีมากพวกเราเป็นฝรั่งทั้งห้องเลยเป็นเป็นรัสเซียเป็นแบบฟรานซ์
เนเธอร์แลนด์โอ้
เนเธอร์แลนด์เออฮิวโก้ไฮเออมีชิลีหนึ่งคนใช่ใช่เยอะมากๆทุกคนคือแบบหลายสัญชาติมากแล้วแบบเหมือนพอมันได้คุยได้อะไรมันแลกเปลี่ยนมันแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมจริงๆอะมาเรียนภาษาแล้วว่ามันดีตรงแบบเออเราได้ภาษาด้วยแต่เราได้แบบ
มีชิลีหนึ่งคน
culture อื่นๆที่แบบไม่ใช่ของเราด้วยอะแล้วก็ไม่ใช่แค่ของเกาหลีอย่างเดียวอะทีมีเพื่อนจากที่อื่นแล้วก็อ๋ออ๋อแบบบ้านอยู่อย่างนี้เหรอแล้วก็ทำให้รู้ว่าฝรั่งมันบ่นเรื่องเดียวๆกับคนไทยแหละทุกคน <laughs> ชอบแบบเฮ้ยแบบเมืองนอกฝรั่งแบบดีกว่าแบบประเทศเขาอย่างงู้นงี้คือแบบคุยกับเพื่อนฝรั่งเยอะๆก็ค้นพบว่าหลายๆทีมันก็บ่นเรื่องเรื่องคล้ายๆเรา
มันก็พอๆกันแหละ
เดียวๆกันแหละ เออมันก็พอๆกันทุกที่นะทุกคนก็เป็นการเปิดโลกดีเอออ่ะแล้วเข้ามาเรียนอ่ะรู้สึกว่ายากไหม
เขารู้สึกว่าภาษาเกาหลีอะง่ายกว่าภาษาไทยแต่สิ่งที่ยากคือเหมือนแบบครูเอาหลักสูตรปหนึ่งถึงปหกทั้งหมดมาสอนให้เราในสองเดือนอะ
อืม เออพีคมากคือมันเรียนแบบเดือนละเล่มอ่ะ
แล้วมันไวอะเหมือนแบบ
เดือนละเล่ม
เหมือนวันนี้ครูสอนนับเลขหนึ่งถึงสิบอะยังจำเลขหนึ่งถึงสิบไม่ได้เลยพรุ่งนี้ครูสอนบวกลบคูณหารแล้วอะ
เออเออใช่ใช่อย่างนั้นเลยอ่ะแบบว่าอันนี้ราคาเท่าไหร่อะไรเงี้ยแบบ <gasps> ยังจำเลขไม่ได้เลยซึ่งแบบเขาสอนเร็วมากทุกคนคือหนึ่งเล่มอ่ะมันคือแบบสิบบทอ่ะมีศัพท์พันกว่าคำอย่างเงี้ยต้องจำไม่ได้ในหนึ่งเดือนที่เห็นพิมพ์มาแบบว่าอาจจะมีหายหายไปบ้างก็คือนั่นแหละค่ะท่องศัพท์อยู่ <laughs> แล้วก็ความยากอีกอันนึงคือแบบมันมี midterm กับไฟ final ทุกคนคือแบบเรียนบทสุดท้ายอะสองวันก่อนที่จะสอบ
Final
midterm เงี้ยสองวันก่อนที่จะสอบ final แล้วก็สอบเลยคือมีเวลาจำแบบแป๊บเดียวอะสองสามวันเลยอย่างเงี้ยก็แบบเออเป็นความยากนิดนึงเขาสอนอะไรมั่งมันจริงๆแล้วเหมือนมันก็
อืมใช่ใช่ใช่
<laughs> กินไปก่อนนะเพื่อนให้เวลาเคี้ยวสามวิหนึ่ง <laughs> สอง ไอเดียใครไม่รู้นะคะกัน <laughs> กินไปด้วยพูดไปด้วยไอเดียพิมวาเอง <laughs> เขาสอนอะไรมั่ง
เขาก็สอนแบบประโยคสนทนาทั่วไปว่าแบบว่าฉันชื่ออะไรฉันมาจากที่ไหนฉันเป็นคนที่ไหนอะไรเงี้ยใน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 เล่มแรกเนาะมาจากที่ไหนชื่ออะไรเหมือนแนะนำตัวอะไรเงี้ยมาเรียนที่นี่บ้านอยู่ไหนอะไรเงี้ยแต่ความแต่ความพีคคือเพื่อนก็บอกว่าที่เราเรียนทั้งหมดอะไม่ได้ใช้
อืม แล้วก็ ใช่คือมันเป็นแบบภาษาทางการมากๆอ่ะทุกคนถ้าให้เทียบก็เหมือนเวลาฝรั่งเรียนภาษาไทยอ่ะฉันกินข้าวที่โรงอาหารอย่างเงี้ย
เห็นเพื่อนที่แบบกึบสูงกว่าก็บอกว่าพอเป็นเล่มสองเล่มสามอะไรเงี้ย
อืม
กึบสองกึบสองก็จะเป็นบทสนทนาทั่วไปที่ใช้จริงๆแหละ
อ่า
แต่เหมือนแบบกึบแรกจะแบบทางการไปนิดนึง
ซึ่งความยากอ่ะคือทุกคนเอ้ยพูดมาต้องนานไม่พูดชื่อมหาลัย pimwa กับแมรี่นะคะเรียนที่มหาลัย
เออชื่อเพื่อนหมอ
yonsei นั่นเองนะคะอยู่ตรงชินชอนนะซึ่ง pimwa กับแมรี่ก็คืออยู่ในกลุ่มหนึ่งนะคะเลเวลหนึ่ง beginner เลยก็ไอเล่มแรกเนี่ยคือที่เขาสอนเนี่ยก็คือที่ yonsei อ่ะเขาจะสอนแบบ way เหมือนแบบภาษาเขียนมากกว่าทุกคนถ้าใครอยากจะเรียนภาษาพูดแบบอะไรใดๆอะไรเงี้ยก็คือไปไปซอกังค่ะอืมเพราะว่าเขาจะเน้นแบบพูดในชีวิตประจำวันอะไรอย่างงี้แต่ว่า
ไปสองครั้ง
yonsei เน้น grammar แล้วคือซึ่งความยากก็คือพอมันมาอยู่เกาหลีโดยที่ไม่รู้ภาษาเลยอะทุกคนแล้วมันเป็นยากนิดนึงอะคือฉันจะไปพูดแบบดิฉันสั่งข้าวหน่อยค่ะอย่างงี้มันไม่ได้ป่ะก็มันก็เลยจะแบบใช้ชีวิตประจำวันยากนิดนิดนิดมีอะไรที่คิดว่ายากที่สุดของการเรียนภาษาเนี่ย
สำหรับเขาเขารู้สึกว่ามันเร็วแล้วเหมือนพอมันเร็วแล้วแบบเหมือนสมมติวันนี้เราเราหลุดวันพรุ่งนี้ก็คือแบบเหนื่อยแล้วต้องแบบตาม
ตามเออจริง
แล้วปกติเป็นคนไม่ได้ขยันขนาดนั้นนะแต่พอมาเรียนที่นี่ใช่ป่ะสมมติพรุ่งนี้จะต้องเรียนบทเนี้ยวันนี้คือต้องอ่านของพรุ่งนี้แล้วอะไม่งั้นแบบคือแบบไม่ทันของพรุ่งนี้อะ
อืม ตอนแรกที่มาก็นึกว่ามันจะชิลกว่านี้จะแบบฉันจะมีเวลา
เออนึกว่าฉันจะฉันจะทำอย่างอื่นฉันจะทำนู่นทำนี่
เออ ฉันจะหาทำฉันจะแบบมีครึ่งวันในการทำคอนเทนต์เพราะแบบโอ๊ยก็เห็นว่าเรียนแค่ครึ่งวันไม่ทำอะไรเลยทุกคนคือเรียนเสร็จก็คือเหนื่อยมากแล้วแล้วก็ต้องทำการบ้านอีกแล้วก็ต้องแบบมาอ่านของพรุ่งนี้อีกอะไรเงี้ยก็คือสุดท้ายก็คือไม่ค่อยได้ทำอะไรนะคะเฮ้ยพูดถึงความประทับใจหน่อยเร็วมีอะไรที่ประทับใจบ้าง
สรุปก็คือ ไม่ทำอะไรเลย เขาชอบครูคนสองครูอ่ะครูมันจะมีสองครูสองคนครูคนแรกครูสองครูคนแรกก็โอเคครูเล็กก็น่ารักเขาก็ตั้งใจสอนแหละแต่ที่ชอบครูคนสองเพราะว่าครูอะตลกมากคือแบบครูหาสไลด์หานู่นหานี่มาเพิ่มเยอะมาก
ใช่เฮ้ยทุกคนพิมวาขอ add on to ที่แมรี่พูดเมื่อกี้นี้คือพิมวาชอบ Stray Kids มากทุกคน แล้วในคาบอ่ะครูเขารู้ว่าพิมวาชอบ Stray Kids ก็เลยหาแบบ
อืม
member มาคือมาสอนในคาบอ่ะมันเลยแบบจำได้เพราะเขาเอาแบบเด็กๆที่เรารักนะคะไอดอลที่เรารักมาใส่ในคาบเพื่อที่จะแบบให้เด็กมีส่วนร่วมมากขึ้นอะไรเงี้ยเราแบบประทับใจรู้สึกเขาแบบทุ่มเทกับสไลด์มากแล้วแบบพอเห็นว่าเด็กแต่ละคนมาจากประเทศไหนเงี้ยเขาก็ไปหาแบบอะไรของประเทศนั้นมาให้แบบทุกคนมีส่วนร่วมมาครูคนแรกเขาจะแบบว่า
อืม อืม อืม
way แบบ
เขาก็จะเป็นผู้ใหญ่หน่อย
เออเป็นผู้ใหญ่มีอายุนิดนึงเขาก็จะสอน way แบบ according to the book แล้วซึ่งเขาอะเป็นครูคนแรกของวันเพิ่งตื่นแล้วก็แบบ
อืมใช่ แบบยังไม่ตื่น
อืมแล้วแบบเรียน grammar ตอนแปดโมงเช้ากับอาจารย์ที่เรียบร้อยมากเลยแล้วก็ค่อยๆพูด
เก้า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 
<laughs> หน้าทุกคนคือแบบ
หัวกระเซาะ
สุดยอดเฮ้ยมันมีช่วงหนึ่งเว้ยฟิตมากตื่นหกโมง
โอ
ตื่นหก้โมงไปยิม
เอาไปยีไปยิ้ม
ไปยิมก่อนด้วยแล้วก็ค่อยเรียนทำได้อาทิตย์เดียวอะรู้สึกว่าโอ้จะตายแล้วก็เลยหลังจากนั้นนะก็คือตื่นมาแบบครึ่งชั่วโมงก่อนเวลาเรียนแล้วก็เรียนเสร็จแล้วก็ค่อยไปยิม <laughs> ไม่ไหวจริงจะตายอะง่วง
ของเขาคือตื่นก่อนแค่ประมาณสิบนาทีไม่เกิน
สิบนาที
ตื่นแบบห้าห้านาทีบางทีห้านาทีด้วยซ้ำแค่แบบแปรงฟันล้างหน้าแล้วก็แบบใส่เสื้อแบบเสื้อกันหนาวคลุมแล้วก็เรียนเลย
hoodie
hoodie หนึ่งตัว
ทุกคนใส่ hoodie มาเรียน อ๋อ แล้วก็ซึ่ง semester เนี้ยทุกคนมันจะเป็นออนไลน์หมดเลยนะคะ คือปกติแล้วเขาจะให้ไปเรียนที่มหาลัยใช่ไหม
อืม
แต่เนื่องจากโควิดนะคะ เขาก็เลยให้เรียนเป็นออนไลน์หมดเลยนะตอนนี้ เออ แต่ว่าจริงๆแล้วข้อดีของการเรียนออนไลน์ก็คือเราสามารถตื่นปุ๊บเรียนปั๊บเลย
มันก็เรียนได้เลย
เออ <laughs> นี่แหละนะคะทุกคนข้อดีของการเรียนออนไลน์ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเทอมหน้าจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวอาจจะแบบทำรีวิวมหาลัยอีกทีเดือนหน้า ใช
เขาครูคนสอง่ส่งส่งลิงก์เสื้อผ้ามาให้บอกว่าพวกเธอต้องซื้อเสื้อผ้าแล้วนะเทอมหน้าเธอต้องไปมอ
เออเฮ้ยน่ารักอะเนี่ยครูคนที่สองน่ารักมากแล้วแบบเขารู้ว่าเราเป็นคนไทยเขาก็แบบว่าเหมือนส่งแบบร้านอาหารไทยที่ดีมาให้แล้วแบบว่ารู้ว่าแบบว่าเออชอบไปเที่ยวคาเฟ่เขาก็แบบส่งคาเฟ่ที่แบบสวยๆมาให้อะไรอย่างเงี้ยเอออะมาพูดถึงเรื่องสุดท้ายกันบ้างดีกว่าจะได้
น่ารักมาก
<coughs> แรปแบบสวยๆสิ่งที่ไม่ประทับใจ
สิ่งที่ไม่ประทับใจก็คือเหมือนแบบเหมือนการจัดการของที่มอในตอนนี้หมายถึงณตอนนี้นะก่อนหน้านี้มันไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ว่าตอนแรกจริงๆการเก็บคะแนนแบบ
พีคมาก
semester มันมันแจ้งมาตั้งแต่ใน syllabus แรกๆแล้วว่าแบบเราจะมีเก็บคะแนนกลางภาค
อืม อืม
midterm แล้วก็มีเก็บตอน final อีกอันหนึ่งแล้วก็มีคะแนนเข้าเรียนกับคะแนนสอบพูดแต่ว่าก่อนสอบไม่ถึงอาทิตย์มั้งประมาณอาทิตย์นึงพอดีมอก็ส่งเมลมาว่าคะแนนกลางภาคกับคะแนนสอบพูดทั้งหมด
ใช่
cancel ไม่นับ
ไม่นับจ้าแล้วทุกคนก็งง
นับแค่ final อย่างเดียว
คือพวกเราอ่ะขอพูดในมุมเด็กนักเรียนที่ได้รับผลกระทบละกันไม่ได้แบบอยากจะให้ความเห็นเยอะเพราะอันนี้มันก็อาจจะมีหลายฝ่ายหลายฝั่งที่เราก็อาจจะไม่ได้รู้ข้อมูลเต็มร้อยเพราะอิสระอินภาษาเกาหลีหมดเลย <laughs> แต่อันนี้พูดจากมุมที่แบบจากข้อมูลที่รู้มาและสิ่งที่ได้รับผลกระทบคือเหมือนอาจารย์อ่ะเขามีประท้วงกันเว้ยทุกคนจากการที่เขาอ่ะรู้สึกว่าเขาไม่ได้รับค่าแรงสมเหตุสมผลกับการที่เขาต้องมาสอนออนไลน์แล้วต้องทำสไลด์เพิ่มต้องนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเขาก็เลยเหมือนขอค่าชั่วโมงเพิ่มกับสถาบันอะไรอย่างงี้ซึ่งสถาบันก็เลยกะไม่
อืม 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 ก็ อืม
<laughs> เขาก็เลยประท้วงกันตอนแรกด้วยการแบบว่าไม่ส่งเกรด
ไม่ให้
midterm
ใช่เขาประท้วงด้วยการที่ไม่ไม่ส่งเกรดเด็ก
อืม
midterm กับไม่ส่งข้อสอบ final อะไรที่เขาต้องออกหรืออะไรสักอย่างมั้ง
อืม
แล้วก็พอเขาไม่ส่งปุ๊บเขาคงคิดว่าเขาจะต่อรองกับมอได้เหมือนประท้วงเพื่อต่อรองแต่กลายเป็นว่า มอไม่แคร์ค่ะ
ไม่แคร์เลยมอส่งเมลมาบอกว่าเดี๋ยว สอบปลายภาคเปลี่ยนวิธีนะ มันเป็นแบบ
ให้ให้ทำใน Never Form แล้วก็ให้เปิดซูมไปด้วยทำด้วยงงมากทุกคนงงแบบอยู่ๆก็เปลี่ยน
ใช่ ใช่คือเรื่องที่มันมีปัญหาเนี่ยทุกคนอ่ะคือเรื่องประท้วงของครูอะไรอย่างนี้มันอาจจะเป็นปัญหาของมหาลัยกับครูซึ่งจริงเขาควรจะไปจัดการกันให้เรียบร้อยแล้วไม่ได้มากระทบเรา
อืม กันเอง
แต่ด้วยความที่เขาจัดการกันไม่ได้แล้วมันมากระทบเราเนี่ย มันก็เลยแบบพีคมากทุกคนคือแบบคือสอบมันเปลี่ยนหมดเลยใช่ไหมมันไม่ได้เหมือนกับตอนอ่ะสอบ midterm อะทุกอย่างมันมันผ่านซูมก็จริงแต่พิมวารู้สึกว่ามันมีความ
อืม
organize เพราะว่าครูเขาทำของเขาเองแล้วเขาก็มีวิธีจัดการของเขา
อืม
ซึ่งสุดท้ายแล้วอะมันทำให้เราสามารถทำข้อสอบได้อย่างมีประสิทธิภาพอะเออ
อืมแล้วการที่แบบเขามาบอกกระทันหันน่ะ
อืม
มันทำให้เราเครียดมากด้วยความที่แบบเราตั้งใจสอบ
ใช่
midterm มากแล้วคือ midterm แบบได้คะแนนที่แบบโอเค
ใช
แล้วพอ่แบบพอทุกอย่างต้องมาขึ้นอยู่กับ final แล้วเราก็แบบ oh my god ถ้า final เราไม่ดีขึ้นมาทำยังไงถ้าเราตกขึ้นมาทำยังไงไง
แล้วทีเนี้ยสิ่งที่พังที่สุดคือ
<laughs> คือการสอบวันแรก
คือการสอบวันแรกทุกคนเปิดซูมไปเท่านั้นแหละทุกคน <laughs> เจอเสียงแบบคือเข้าใจป่ะว่าเขาว่าเหมือนพยายามตั้งกฎมาให้คนโกงมั้งก็เลยแบบเออให้เด็กทุกคนเปิดไมค์แล้วแบบคนในเลเวลหนึ่งมีแบบร้อยห้าสิบคนอะทุกคนเปิดไมค์พร้อมกัน
อืม
อาจารย์พูดเท่านั้นแหละเอ็กโคแบบแบบอันนวสิโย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 
ใช่ใช่ ทุกคนดูแบบมีปัญหาเพราะมันเป็นการสอบแบบครั้งแรกแล้วทุกคนก็แบบเนี่ยว่าฟอร์มเป็นยังไงเข้าไม่ได้บ้างของแมรี่ตอนแรกมีปัญหาตอน
ใช่ เออ
test
ใช่ คืออ่ะเขามี
คือ
orientation ก่อนทุกคนนี่ขนาดมี
อ่า
orientation แล้ว ชีก็แบบให้ลอง test ดูนู่นนี่ แต่คือ orientation แบบสิบห้ายี่สิบนาทีที่แบบไม่ได้ช่วยอะไรเลยให้ทำปุ๊บนี่แมรี่
อืมใช่ใช่ แมรี่มีปัญหาเหมือนของเขาจะให้เราแบบทำกรอกรหัสนักศึกษากรอกแบบรายละเอียดต่างๆใช่ป่ะแล้วก็ให้แบบเหมือนทำลองทำน่าจะมี
แบบใส่ฟอร์มไม่ได้
choice สองข้อมั้งแล้วก็ให้ส่งทีนี้ตอนกดส่งอ่ะเขาจะแบบโน้ตไว้เลยว่าเราสามารถกดส่งได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นกดอีกไม่ได้แต่พอแมรี่กดส่งปุ๊บมันขึ้นว่าแมรี่ส่งไปแล้ว <laughs> ซึ่งแบบแมรี่ยังไม่ได้ส่ง
เออคือเหมือนมีคนกรอกรหัส ไม่รู้มันเป็นที่ระบบหรือคนกรอกรหัสผิดเป็นรหัสชีอะไรอย่างเงี้ย
อืมไม่รู้ว่าเป็นยังไงแต่คือแบบเหมือนตอนนั้นแบบประสาทแดกมากก็เลยแบบพยายามทักหาครูครูก็บอกว่าครูไม่รู้เลยเรื่องข้อสอบแบบหนูต้องติดต่อไปที่มอนะเพราะว่าเหมือนเขามีปัญหากันใช่ปะ
อืม อืม
ก็เมลไปที่มอมอก็บอกว่าโอเคฉันเคลียร์ระบบให้คุณแล้วให้คุณลอง test แบบ test ใหม่อีกรอบนึงอะไรเงี้ยแต่ว่านั้นมันเป็น orientation เป็นเป็นแบบ test เฉยๆไงตอนนั้นก็กังวลว่าแบบอ่ะแล้วถ้า
อื มอืม
test จริงแล้วเป็นอย่างนี้อีกฉันจะทำยังไงอ่ะ
ใช่ แล้วมีเพื่อนเราในห้องคนหนึ่งอะชีเหมือนทำ test ไปแล้วแล้วเหลืออีกประมาณแค่ยี่สิบนาทีเท่านั้นอะแล้วอยู่ๆ
อืม
e never form คือแบบขึ้นโฆษณาค่ะแม่
มัน เออมันขึ้น pop-up มันขึ้น pop-up
ขึ้น pop-up แล้วสอบทั้งหมดที่ทำคือหายหมดเลยอะเพราะว่าแบบเว็บมันมีโฆษณาคือแบบ
อืม
<gasps> บอกครูใช่ไหมครูก็บอกว่า you ก็ทำใหม่สิ
อืม
ก็เลยต้องทำใหม่ทั้งหมดภายใน ยี่สิบ นาทีอะแบบทุกคนมันแบบมีความไม่ professional สูงมากนะคะ ก็เลยงงๆนิดนึง
แต่เหมือนแบบคือเราต้องเปิดซูมฝั่งหนึ่งแล้วเราต้องเปิด
อืม
Never Form ฝั่งหนึ่งใช่ปะเสร็จพอทุกคนอะถามตลอดเวลาแล้วคือเสียงมันรบกวนแล้วข้อสอบเป็น
อืม
reading อะคือ you ต้องแบบ you ต้องโฟกัสกับการอ่านอะคือปกติเราอ่านข้อสอบปกติอ่านประมาณสองรอบใช่ปะอันนี้อ่านรอบที่สามก็แล้วรอบแบบงงไปหมดแล้วคือแบบไม่รู้จะทำยังไงแมรี่ก็เลยปิดเสียงแบบปิดเสียงเพื่อนในห้องในซูมทั้งหมดเลยแล้วก็ปิดไมค์ตัวเองไว้
ที่สี่ก็แล้วเออ อืม
เสร็จปุ๊บพอมันใกล้เที่ยงอะอยู่ๆก็เหมือนมีคนพูดเลยในจอเต็มไปหมด ก็เลยกดเข้าไปแล้วครูอะดันพูดว่าถ้าใครทำเสร็จแล้วอะก็ให้ออกไปก่อนได้ แต่คือตอนนั้นอะได้ยินแค่แบบกึดนัสโซโยหรืออะไรสักอย่างอะ
เพราะว่า ทุกคนเสียงมันดังมากทุกคนมันแบบขึ้นนะ
เอ ก็เลยเข้าใจว่าเฮ้ยหมดเวลาแล้วหรือเปล่าเพราะว่าในก็พยายามเลื่อนดูในตัวข้อสอบมันก็ไม่มีเขียนว่าหมดเวลากี่โมงก็เลยเปิดไมค์ไปถามครูว่าแบบว่าหมดกี่โมงแล้วความพีคก็คือครูไม่เข้าใจถามเป็นอิงไง
อืม อืม มีอีกเรื่องที่อยากบ่นคือเขาสอนทุกอย่างเป็นภาษาเกาหลีหมดเลยเว้ยทุกอย่างเป็นภาษาเกาหลีหมดเลยเว้ยนี่คือเลเวลหนึ่งแล้วคือกฎข้อสอบก็อธิบายเป็นภาษาเกาหลีเวลาสอนในห้องก็สอนเป็นภาษาเกาหลีมารู้สึกว่าเฮ้ยสำหรับเลเวลหนึ่งอะมันไม่ได้ปะวะมันแบบ
เออ วิธีการสอบด้วย สอบเป็นเกาหมดเลย
oh my god เป็นความงงๆนิดนึงนะคะนั่นแหละ
ใช่ แล้วแบบแล้วความพีคมันอยู่ตรงนี้คือเปิดไมค์มาถามครูไงแล้วพอถามเสร็จใช่ปะก็เลยปิดปิดเสียงในซูมปิดเสียงเพื่อนๆปิดเสียงทุกคนแล้วก็อ่านอ่านทำข้อสอบต่อแต่ว่าเขาลืมปิดไมค์ตัวเองแล้วแบบความพีคก็คือเราปิดไมค์ทุกคนเราก็เลยไม่ได้ยินเสียงในซูมเลยแล้วก็คือนั่งอ่านอย่างเดียวแล้วอ่านออกเสียงแบบขอโทษทุกคนมากแบบพี่ว่าบอกว่าแบบเหมือนแบบในนั้นคือแบบ
อืม เขินอยู่ ไฟลุก
เหมือนรู้ตัวตอนแบบหันไปก็เหมือนเห็นแชทมันขึ้นเยอะอ่ะมันก็งงเขาแชทอะไรกันก็กดเข้าไปมีแต่ชื่อแมรี่เต็มไปหมดแล้วแบบขอโทษ
เป็นอะ อืม แบบหยุดอ่านค่ะเออไม่เป็นไร
ถ้าใครที่สอบอยู่ก็ขอโทษด้วย
คนเราพลาดกันได้ค่ะแต่พี่ว่ารู้สึกว่าเออการจัดการเขาหลายๆอย่างมันอาจจะแบบถ้าซันซิงนิงปิดไมค์ก็อาจจะช่วยได้กว่านี้หรือไม่รู้ว่าเออนั่นแหละค่ะทุกคนเป็นความปวดหัวของ
อืม
yonsei ในช่วงนี้นะคะอืมแต่พิม
อืมแต่ว่าเทอมหน้าอาจจะดีกว่านี้ก็ได้อืม
ใช่เทอมหน้าอาจจะดีกว่านี้ก็ไม่รู้เหมือนกันอันนี้ก็อาจจะเป็นการจัดการในยุคโควิดของเขาที่รู้สึกไม่ค่อยประทับเท่าไหร่รู้สึกว่าความเหมาะสมของการมาเรียนภาษาที่เกาหลีหรอถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่าเฮ้ยอยากแน่นอยากได้ grammar อยากสอบ TOPIK แบบว้าวซ่าอะไรเงี้ยก็คือมาเรียนที่ yonsei แล้วว่าก็ดีนะเขาสอนแน่นเลยแหละเออสอนลึกสอนแน่นแบบ
อืม
grammar เป๊ะอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่าถ้าใครแบบอยากจะแบบใช้ได้ในชีวิตประจำวันขำๆดูซีรีส์ได้แบบพูดคุยกับคนตามถนนได้มันจะมีมออื่นอีกที่แบบอาจจะดีทางนี้กว่าเช่นเพื่อนพิมวาเรียนอยู่ซอกังก็บอกว่าเออซอกังแบบมันเข้าไปสองอาทิตย์ก็คือคุยกับป้านข้างทางได้หมดแล้วอะเออแบบ
อืม
feel แบบว่าคุยปกติอะเออก็ลองไปพิจารณาดูว่าอะไรเหมาะกับตัวเองครับเย่ฝากไปประมาณนี้นะทุกคน
อืม
yes เออจริงๆแล้วมันน่าจะมีอืม
แล้วก็ ยกเวลานี้อร่อยมาก
ขึ้นชื่ออะไร ประมาณนี้นะทุกคนคลิปนี้จริงๆแล้วอ่ะอาจจะมีหัวข้อที่เราไม่ได้พูดและ miss ไปด้วยเพราะฉะนั้นใครมีคำถามอะไรสามารถพิมพ์ไว้ด้านล่างได้นะคะก็เดี๋ยวจะมาตอบตอบเอาเพราะว่าก็คิดว่าน่าจะมีเยอะเลยแหละแต่ว่าถ้าตอบทุกคำถามก็อาจจะปาเข้าไปเป็นชั่วโมง <laughs> ขอตอบที่ประมาณนี้นะคะทุกคนแล้วก็แมรี่ฝากช่องทางตัวเองสิ
ไอจีก็โคพอแมรี่มีร้าน pre-order ของจากเกาหลี
ค่ะ
ชื่อ Mary Go Korea ซิก June
เย่เออ
ชื่อแบบงงๆหน่อยคือจริงๆแบบตอนเปิดไม่ได้คิดอะไรอะคือจะไปวันนั้นก็เลยตั้งชื่อนี้
อืม สามารถเข้าไปสั่งของกับเพื่อนได้นะคะก็ฝากไว้ที่เท่านี้
อืม
bye bye ไปกับยูเคอีกสี่ชิ้นที่เหลืออยู่ bye เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้พี่มาด้วยติดตามทางโซเชียลมีเดียได้ทุกแพลตฟอร์มนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย
เขินมาก เราจะไม่รู้จะทำสิ่งใด